สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube Linkdoball ครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันศุกร์ที่ 15 กันยายนครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับ ลีกบราซิลเซเรียเอ คู่แรกครับฟอร์ตาเลซาชนะโครินเทียน2-1 ครับ คู่ที่ 2 ครับซานโตสแพ้ให้กับครูไซโร่0-3 ครับ คู่ที่ 3 กอริติบ้าแพ้ให้กับบาเฮีย2-4 ครับ คู่ที่ 5 บรากันติโนชนะเกมิโอ1-0 ครับ ลีกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่น คู่แรกครับซีเอพาเทนาเซ่ชนะลานุส2-1 ครับ คู่ที่ 2 ครับอินดิเพนเดนเต้ชนะซีเอฮูราแคน1-0 ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกบุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์น มิวนิคพบกับเรเวอร์คูเซน ศึกต่อมาเป็นของลาลีกาสเปน ราโยบาเยกาโนพบกับอาลาเบต ศึกต่อมาครับลีกเอิงฝรั่งเศสปารีส แซงต์ แชร์กแมงพบกับนีด ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ คู่แรกครับฮัลซิตี้พบกับโคเวนซี่ คู่สุดท้ายของวันนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันพบกับเลสเตอร์ซิตี้ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ Linkdoball ได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.linkdoball.com หรือ @line @linkdoll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ